พี่ทำผมสีอะไรรึครับ
พายเพิ่งขึ้น stream พี่พายใส่วิกครับ
หวัดดีฮะ
อุ้ย
เล่นด้วยนาบ
โอ้ย
เอฟ ซี พี่พายุครับ หูฟังน่ารักเข้ากับผมมากยูยู
ตามก็ว่าอยู่หายไปไหนน้องเขาบอกว่าหายไปแป๊บนึงนะ มาโดเนทโอ้ยขอบคุณด้วยครับ
อุ้ยอุ้ย
กำลัง
อุ้ยไม่มีชีวิต
แอด เอ เอส เอ็กซ์แมวอ้วนเครื่องหมายตัว
กระสุนหมดแล้วไม่เหลือแล้วหมดนะ
บวกลบค่ะ
Double kill.
อายุเท่าไรครับ
ตายตายตาย
Triple kill.
ทางนี้ก็ได้วะ <laughs> ตั้งไอ้ฟองติด
วงแรงเนื้อ กระสุนก็จะหมด
Dominating.
ยังไม่หมดเหรอพี่ เอ้าไอ้เหี้ยเอ้ย
ยัง
เก่งเกิน แอดเพจะมาทำ
น้องมองมันยิงไม่ได้
เมาล็อก
แอดนานนทีค่ะแอดนานีค่ะโหห้าร้อยห้าสิบห้า
มีตัวมาจากซอยนี้
น็อกหนึ่ง
เห็นบ่นี่เห็นบ่
ดาวดาวดาว
อันไหนกูนะ
แอดลำดวนคืนนี้ถูกเลขแล้วค่ะ
Double kill.
น็อกน็อก
Triple kill.
กี่ตัว
เหลือตัวเดียว เจ็บนะ
จ้ะเอาใหม่
Quadra kill.
โอ๊ย
ดูเขา
Dominating.
ไอ้เหี้ยเลือดเหลือสิบโอ้ยเล่นตึงได้เพราะวีนัทมาให้กำลังใจเลยนะเนี่ย
วีนัทมาละตึงเลยไง
ใช่วีนัทมาแล้วตึงเลยไง
สวัสดีครับ
ไอ้ฟู
ขอโทษ ซอย
ตัวเดียว
แอดพีซี แอดพีซีวงเวียนสาขาสองออโต้อยากเล่นด้วยค่ะ ก็ไม่หลอก
Double kill.
ว่าเป็นคนเหมือนกันครับแอด
เกกาพี่
เอ๊ะ
ดีซีแก้มลี่แอดที่ กลับมาแล้ววอวอ
Dominating.
โอ้พี่หลังมา
โอ้ยหลังยิงหลังยิงชุบพี่ก่อน
ผมไม่มีไอวอล
ขอบคุณนะ
ไปได้ โอ้สวยน้อง
โอ้ย ไม่ไหว
โอ้ย
ไม่ไหว
พี่ไข่หนูกี่มะม่วงครับเนี่ย ลงหลังคาเลยพี่
ได้เอ๋
แค่ยังไม่ได้
What?
เกิดรอบที่
เนี่ย อ้อมขวาไปแล้ว อะ
สวัสดีค่ะ
เอ้า วิ่งมาแบบหน้าโง่ๆยังไม่เห็น